วัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร เดิมชื่อวัดทอง เป็นวัดเก่าแก่สมัยปลายอยุธยา ลานวัดเคยเป็นลานประหารชีวิตเฉลยศึกสมัยกรุงธนบุรี บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่สมัยรัชกาลที่1ใช้เป็นเมรุหลวง ในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังที่วาดขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ประดิษฐานพระประธานที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระศาสดา พระพุทธรูปหล่อปิดทอง ศิลปะสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ
หน้าของท่านจะอิ่มเอิบไปด้วยเรียกว่ารอยยิ้ม เป็นพุทธลักษณะที่งดงามยิ่งนักอีกองค์หนึ่ง ชาวบ้านนี้จะให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
มีความเชื่อว่าหากบนบานสิ่งใดแล้วสำฤทธิ์ผล มักจะแก้บนด้วยการวิ่งม้า คือการขี่ม้ารอบอุโบสถ ปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่แต่รูปแบบเปลี่ยนไป
สมัยก่อนนิยมการวิ่งม้าด้วยม้าจริง ต่อมาก็ม้าก้านกล้วย ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้วใช้ผ้าขม้าแทน แต่วิ่งม้าต้องมีเสียงร้องเหมือนม้าจริงๆ
การวิ่งม้าเป็นความเชื่อต่อๆกันมา แต่ที่แน่นอนที่สุดคือการดำเนินชีวิตตามคำสอนพระพุทธเจ้า
มีคำที่บอกว่าเวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีเป็นราศีเวลาใดทำใจให้ราคีเหมือนมณีแตกหมดลดราคา